They've lost him. What? Now you Oh, shut up and get some of your boys to take care of it.
What อะไรนะ หุบปากไปเลยเอาเด็กของแกไปดูแลไปจัดการซะ
Don't file the arrest report. Don't kill him either.
ห้าม รายงานเรื่องนี้กับตำรวจ
Send both to me. Hey,
แล้วก็ห้ามฆ่ามันด้วย
remember who you're talking to.
เฮ้ยมึงกำลังคุยกับใครไอ้เหี้ย
Listen, you fuck, it's your job to clean up this city's mess.
ฟังกูนะ งานของแกคือ จัดการตัวยุ่งยาก
That's what you get paid for. Shit.
นั่นนั่นจะทำให้แกได้เงิน
Okay, pull over here.
But it's another block or two to my apartment.
Just shut up and stick with me if you want to stay alive.
แค่เงียบซะแล้วก็อยู่อยู่ใกล้ฉันไว้ โอเคครับ ขอต้อนรับสู่ Manhunt อี พี สิบห้า นะฮะ ก็เมื่อกี้เป็นน่าจะเป็น Star Better กำลังพูดกับใครสักคนหนึ่งอยู่ ซึ่งผมก็ไม่ทราบได้นะฮะ แล้วก็เป็นตัดตัดฉากมาอีกทีก็คือเอ่อเป็นแคชกำลังอยู่กับนักข่าวสาวนะครับผม ก็คือเราต้องคุ้มกันนักข่าวสาวไปที่อพาร์ตเมนต์ของเธอนะ ขอขยายความนิดนึง
Shit, I don't like this.
ขยายความนิดนึงเมื่อกี้ Star Better น่าจะพูดกับใครสักคนที่มีอำนาจน้อยกว่าเขา ให้ผมเดา น่าจะเป็น ตำรวจ
Should have stayed in bed.
เราต้องพาไป อ่ะ มึงมาหลบนี่ก่อนนะ น่าทำแบบเดียวกับแทมใช่ไหมโอเค
Hold tight. I'll be right back.
อยู่นี่นะมึงอะ
I'm just about to cuddle up with the wife when I get the call. Should have pulled a phone out of the wall.
เจอแล้วตัวหนึ่งศัตรู
Trains will start running through here in a few hours.
This is an officer of the C C P D.
I don't like this one bit.
Show yourself.
There's something going on, I swear.
นั่นไงกูว่าแล้วเป็นตำรวจ
Hey, show your stinking punk-ass face.
เย็ด เคมึงเอาโมเดลมาจาก
Come on, punk.
ประเทศสาร ขันแถวนี้ปะเนี่ย
We got hot coffee and bagels back at the van. What do you say? Try someplace else.
ปรับเสียงลงหน่อยนะจ๊ะ
Now, at two hundred dollars per pound, no, hold on, that's per ounce.
เดี๋ยวเสียงดังไป
<laughs> Jeez, I'm rich.
เออไม่ต้องปรับอะ เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดัง ใช่ไหมขอซ่อนศพก่อนดีกว่าอืมจับแมว มีอีกตัวใช่ไหม
Hey, you okay down there? Hey!
อ้าวมันมาดูเพื่อนมาแล้ว หายไปแล้ว อืมเคาะหน่อยอร่อย
Hey!
แน่
I'm on to you, asshole. Hey, guys! I'm gonna come over there, and we're gonna talk about what's bothering you, okay, buddy?
<coughs> ไหนวะ มาดิ เออ เยลลูมีปืน เอ้ย ไม่ใช่ปืนว่ะ
There ain't any escaping Carcer City, asshole!
เป็นทอนฟาเว้ยกระบองตำรวจ
We're never gonna find this lunatic.
เก็บไหม ไม่น่าเก็บว่ะ โอเคเรากลับไปตามนักข่าวก่อน
Okay, if you think it's safe.
มาเร็วคนสวย ให้ซ่อนไหนดีให้น้องซ่อนไหนดี โอ้เย็ดลูกกี่ตัวเนี่ย
Okay, keep calm.
นี่นี่มาซ่อนนี่
I'm gonna get through this.
เร็วเร็วทางนี้
Stay here out of trouble.
อยู่ตรงนี้นะ
What was that?
มาเร็วมาเร็ว ยังไม่มีปืนนะฮะ
Well, I'll be a... I could have sworn.
เก็บศพก่อน ซ่อนศพให้สวยงาม ไป น้องนอนแล้ว ส่งน้องเข้านอนฮะ ส่งนอนเข้านอน นะจ๊ะ ใหม่ตัวแล้ว ถือกระบองหรือถือปืน อ้าวแล้วเว้ย ถือปืน
Just a matter of time now, punk. Just a matter of time.
ได้มันกันแล้วฮะงาน นี้
This homeless guy could look like a pile of dirt for all I know.
อืม ไปนอนซะ เฮ้ย เรา ยังไม่ใช้ปืนดีกว่าเนาะ สี่ตัว มาดิ มา มาเลย มาแล้วครับตัวหนึ่ง
There's nothing here. I must be tripping myself. Please be nothing, please be nothing, please be nothing.
มาเลยมาเลย
Stop hiding like a washed-up bum! Oh, damn. I can't find him.
อืม เหลืออยู่สามป่ะสามตัว สามตัวถ้าบู๊เดี่ยวๆได้เหรอวะ ได้เวลาแล้ว
Hey! Hey, I need some backup, you you.
We're C C P D. We can take a hobo junkie.
Can't wait here all night.
ไหนวะ ไม่เห็นมึงเลย
Waiting for you to fall asleep.
reload ก่อน
We're just as eager to see this thing come to a peaceful
Filthy wino.
ชิบหายแม่ง
end as you are. Nice.
Hey, homeless guy.
เฮ้ย
I'm not blind.
อืม หัวไปดิ
Carson City, shit.
อืม เรียบร้อย
I told you not to leave me alone.
ฉันบอกแล้วไงว่าทิ้งฉันไว้คนเดียวน่ะ กูก็ไม่ได้ทิ้ง มียาวะไม่มียาเลยเว้ย เฮ้ยลำบากกูจริงๆหาปืน โอเค คุณต้องให้นักข่าวมาเปิดประตู อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ของน้องนักข่าวคนสวยฮะ
Hang in there.
มาเร็ว
Okay, but you better not bug out on me.
ทางนี้ มึงมานี่เออ
You got
มา เปิดประตู
my place is upstairs. Here, I got the keys.
ห้องของฉันอยู่ข้างบนนี่เองฉันมีกุญแจอ่ะมึงต้องมีกุญแจแล้วห้องมึง
Whatever you say.
โอเค <coughs> Save point โอเค เดี๋ยวเราพา
This guy has to be on something.
น้องมาหลบนี่ก่อน
I already broke a guy's back with his bare hand.
มาเร็วเจ๊ มึงคอยนี่นะ
If you hear me scream, you better come back for me, okay?
เออ กลับมาแล้วล่ะไม่ห่วงหรอก ขึ้นไป มีอะไรดีๆไหม ถ้าทางจะปลอดภัย อุ้ยพ่อมึงไม่ปลอดแล้ว
Suppress psycho!
Who's in charge here, anyway?
Throw your weapons down and come on!
Keep running, pal. It's your only hope.
เย็ดเคลูกซองเหรอ
You do well to fear me.
I got a bottle of Bird with your name on it.
We're gonna be carrying you out of here in several small bags at
มุมเนี้ยสวย
Let's wait for SWAT.
this rate.
They can risk their necks going in to get him.
อืมอืมไม่หัวล่ะ
Keep your stinking rhino ass up.
รี เหลือห้าตัว
Not a damn sign of that punk ass.
เช็คแค่แม่งแอบหลบอยู่ในห้องนี่หว่า ห้าตัวก็ ต้อนรับด้วย ลูกซองไปเลย
Reach for the
อืมยา <coughs> มียาไหมอุ้ยยา
I'm getting cramped.
เฮ้ยห้องนี้ทาสแมวอ่ะ
He could be anywhere.
เอ้ย รูปนี้คุ้นๆเว้ย เฮ้ยรูปนี้มันอยู่ใน San Andreas นี่หว่าในบ้านซีเจอ่ะ นี่ฮะรูปน้องแมว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็น Easter egg เออจริงไม่ใช่ Easter egg หรอก น่าจะ San Andreas น่าจะเป็น Easter egg ของของ Manhunt เพราะ Manhunt มันสร้างตอนปีสองพันยี่สิบสามเนาะ อืม โอ้โห อืม
Keep hitting him down.
ไปนอน
Baton charge! He's got us pinned down.
อืมไปนอน อีกอีกตัวหนึ่งไปนอน
Crazy! Calling C C P D!
อะโถ่เอ้ยให้นอนดีๆไม่นอน ดื้อเราอะ หัวแบะไปเลย มียาไหมห้องนี้ <coughs> โอเคไม่มียาไม่เป็นไร ไว้ค่อยว่ากัน ไปพา สาวสวย ขึ้นมาก่อน อ้าวฉันเคลียร์ทางแล้วไปเร็ว เธอมาเร็วเข้า
Come on, lady.
มาเร็ว lady ก็มีความเป็นสุภาพบุรุษพอตัวเนี่ย ถึงห้องแล้วมั้ง
Everything I need is in that box under the table.
ทุกอย่างที่ฉันต้องการอยู่ใน
Good.
กล่องที่โต๊ะนี่
Take it and get out of town.
But
โอเค ออกไปจากเมืองเลย
you're not coming with me?
I'm going to deal with Starkweather personally.
แล้วคุณไม่ไปกับผมเหรอ
Thank him for my second chance.
ฉันจะต้องไปจัดการกับ เจ้า Starkweather ก่อน
You're my backup if I don't make it. Have a nice life.
ถ้าฉันไม่ถ้าเกิดฉันทำไม่สำเร็จก็จะมีเธอเป็น backup ก็หมายถึงว่าถ้าเขาถ้าแคชไม่สามารถจะจัดการกับ Starkweather ได้ก็ยังมี นักข่าวสาวที่เป็น กำลังเสริมในการที่จะเปิดโปงความจริงอะไรประมาณนี้ แคชก็เลยเลือกที่จะลุยเดี่ยวนะฮะ โอเค แล้วกูไปไงต่อวะเนี่ย เฮ้ย save point โอ้โหคุณพ่อคุณแม่มาเต็มเลยมั้งเนี่ย
Shit, shit, shit! We got plenty big trouble!
บ้าเอ้ยเราเจอปัญหาใหญ่มากมายเลยเว้ย
Come on, let's flash that bastard out!
มาเราไปจัดการไอ้บ้านนั่นกัน เก็บ checkpoint แล้ววิ่งก่อนละ อยู่ไหน วิ แม่งมาเลยเว้ยเฮ้ย หูชักช้าพวกมึงเนี่ย มาสักทีสินะ อืม
Down and stop him!
ก็หัวไปที ปืนจะหมดแล้วกู
I know you're... Hey, he's over!
โอเค ห้องนี้มี ยา ผมบอกว่า painkiller คือยาฆ่าเชื้อใช่ไหม ผมพูดผิดมาตลอดเลยนะ จริงๆ painkiller มันคือยาแก้ปวดครับผม ขออภัยด้วยนะฮะ เผื่อใครไปจำสับสน โล่ง โปร่งสบาย เย็ดเคสไนเว้ย อยู่ไหนวะ ค่อยๆไปดีกว่า ไม่มีสไนเหรอวะ อ๋อนั่นไง เออนั่นไง ยิงจากมุมนี้ไม่คุ้มว่ะนะ เหมือนผมจะเห็นแวบๆในห้างนะ ห้างหรือว่าโรงหนัง โรงหนัง โรงหนัง น่าเป็นโรงหนัง นั่นไงตัวหนึ่ง โอ้เย็ดลูก อุ้ย เออ ลูกซอง
I heard you, asshole, and I'm coming over there to open a big can of whoop ass.
มาเด้ กูรอมึงอยู่ มาไหม ไม่มาผมไปเองนะลูกพี่
Some of you guys won't give a and soft with it.
มาแล้วผมมาจากประตู กูต้องเอื้อมดูนะ
Just give it up.
อืม หัวไป
Kick-ass time! Come on, you drunken asshole. Make a break for it. You're just making it difficult for yourself. We can end this here and now.
เย็ดแค่แม่งฉลาดไม่อยากออกมา
That was no pretty sight.
มา ตัวหนึ่ง อืมหัวไปที หัวไปที หัวไปที ไม่โดน
Teach this.
อืม อืม เสร็จสาม โอ้ยแต่เราอยากได้ลูกซองอ่ะ ไม่มีลูกซองเลยเหรอวะ ข้างบนเป็นไง อุ้ย ชิบหาย
I got you now!
อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง ขอจัดแบบ กรูซัมสิ แดง แดง กด อาร์ หนึ่ง ค้างไอ้กด L L หนึ่ง ค้างนะฮะ แล้วก็กด X ค้าง เรียบร้อย เฮลบูบอย นี่ป้อนถึงปากเลย หวานชื่นรื่นลม ให้เปลี่ยนเป็นสไนเหรอวะ ให้กูส่องใช่ไหม อืม ไม่โดนเว้ย อืม กูก็แม่นซะด้วย อืม เสร็จไปสอง ไหนไหน อืม สาม ไหนยิงยิงทางไหน สี่ หมดยัง โห เย็ดลู่มาอีก มาอีกสามแล้วนะใช่ไหม
Oh, see? I told you guys he was a dangerous bastard.
เอาวะ โอ้ยเชี่ยแม่ง เฮ้ย แสดงแม่งบุกขึ้นมาแน่เลย ต้องไปดักรอเลยใช่ไหมเนี่ย มันบุกขึ้นมาแล้วฮะ ไหนวะ มึงมึงไปไหนกันเนี่ย อ้าว มึงเงียบไปเลยทีนี้ อืม อืม มี อุ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มา มึงเข้ามา เปิดประตูเข้ามาเลย เปิดดิ เปิดเข้ามาแล้วก็ ไปนอนกับเพื่อนมึง นั่นแหละ จบไหม พ่อมึงไม่จบ อือหือ วิเชียเลือดจะหมดแล้ว หมดเถอะ หมดเถอะ โอ้ยเฮียรอดตายหวุดหวิดเลยว่ะ ลูกโม่แม่งไม่มีแล้ว อุ้ยแล้วกูจะทำไงต่อเนี่ยเลือดกูเหลือแค่เนี้ย ยา ยังโชคดีเนี่ย นี่ผมต้องเดินหลงใช่ไหมฮะเนี่ยเฮ้ยยา เฮ้ยโชคดีว่ะสองอันเลย Subway Subway แซนด์วิชไม่ใช่นะฮะ <coughs> Subway แปลว่าทางใต้ดิน รถไฟใต้ดิน Subway Subway กับ Underground อันไหนเป็นของอังกฤษ Underground นะของอังกฤษเนาะ Subway นะของอเมริกา ข้างบนโปร่ง เอ้า ชิบหายไม่โปร่งเว้ย แต่ไม่มีอาวุธ งั้นก็ งั้นก็ งั้นก็หัวไปที เฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้เอาศพมึง ชิบหายมันจะขึ้นมากันไหมเนี่ย เหมือนมันยังไม่รู้ตัวนะฮะ สองนัดเองเหรอวะ สองนัดสองศพ โอเคอุ้ยเชี่ยไม่โดนอีกอะ โอ้โห โอ้ย เหนื่อยใจจริงกับพวกมึงเนี่ย ใช้สไนยิงไม่ได้นะฮะไม่พอ หมดซะก่อน ยิงแม่งงี้แล้วกันได้ไหม โอ้ยไม่ถึงอีก ดูแล้วมันน่าจะมีสามตัวเนาะ ข้างล่างรอกูอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม อืม หัวนี่ยังเอาอยู่ไหมฮะพี่ ถ้าหัวไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะผมเอาเอง แอบรอยไปทางนู้นเนี่ย พอมึงเห็นกูนะ เออผมลืม step ไว้มันทำยังไงวะที่วิ่งข้างอ่ะ อ๋อเออนี่นี่ step นี้ เก็บ เก็บ มียาไหม ไม่มี อ้าว จบ โอเคครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Manhunt อี พี สิบห้า เนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ใน อี พี ที่ สิบหก นะครับผม สวัสดีครับ